ค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าที่น่ารักทุกคนเลยนะคะวันนี้เรามาอยู่ในรายวิชาภาษาไทยนะคะของครูปุ๊กนั่นเองนะคะซึ่งวันนี้เราก็อยู่ในเรื่องของคำราชาศัพท์นะคะซึ่งวันนี้นะคะครูจะให้นักเรียนนะคะได้ทบทวนในเรื่องของการใช้คำราชาศัพท์นั่นเองนะคะซึ่งครูก็ได้อธิบายเรื่องของคำราชาศัพท์ไปแล้วเนาะหลายๆคลิปวิดีโอนะคะซึ่งวันนี้ครูจะให้นักเรียนได้ศึกษาด้วยตนเองเนาะจากคลิปนี้นะคะเพื่อเป็นการทบทวนความรู้นะคะแล้วก็ให้นักเรียนได้เรียนรู้คำศัพท์เรื่องของคำราชาศัพท์ใหม่ๆนะคะซึ่งวันนี้เดี๋ยวครูจะมีคลิปวิดีโอนะคะของครูอุ้มนะคะให้นักเรียนได้ศึกษาคลิปวิดีโอเนาะเป็นการเรียนรู้คำศัพท์เพิ่มเติมนะคะจากที่ครูให้กับนักเรียนไปแล้วเนาะดังนั้นวันนี้นะคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวให้นักเรียนไปศึกษาทบทวนจากคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ
สองวัยวุฒิ สามคุณวุฒิคืออะไรลูกชาติวุฒิวัยวุฒิคุณวุฒิชาติวุฒิก็คือชาติกำเนิดชาติกำเนิดที่แตกต่างกันย่อมใช้ศัพท์ที่แตกต่างกันถูกไหมเพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีพระมหากษัตริย์ใครที่เกิดในตระกูลพระมหากษัตริย์ก็ย่อมใช้ศัพท์ที่แตกต่างจากบุคคลสามัญทั่วไปอันนี้เราถือกันอย่างนี้โดยทั่วไปนะชาติวุฒิสองวัยวุฒิวัยวุฒิคืออะไรวัยวุฒิก็คืออาอะไรลูกอาอะไรอายุ อายุแตกต่างกันย่อมใช้คำแตกต่างกันอันนี้ถูกไหมถูกปะหนูพูดกับเพื่อนกับหนูพูดกับป้าหนูภาษาแตกต่างกันนะภาษาแตกต่างกันสวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณป้าเฮ้ยเป็นไงบ้างมานี่อย่างเงี้ยเห็นปะภาษาแตกต่างกันแต่ถ้าจะไปทักป้าว่าเฮ้ยเป็นไงบ้างป้าอย่างนี้ถูกปะไม่ถูกดังนั้นสังคมไทยเนี่ยนอกจากจะนับถือกันตามชาติกำเนิดแล้ว ยังนับถือกันตามอะไรด้วยวัยวุฒิหรืออายุด้วยก็คือความอาอะไรอีกอย่างหนึ่งความอาวุโสลูกความอาวุโสอันนี้คือสำคัญเลยอาวุโสกว่าเราต้องนับถือนะเราต้องนับถือต่อไปสุดท้ายคุณวุฒิคุณวุฒิเนี่ยก็คือระดับการศึกษาในปัจจุบันคุณวุฒิเนี่ยหมายถึงระดับการศึกษาลูกระดับการศึกษาหรือระดับอะไรอีกระดับการศึกษาหรือระดับอาชีพระดับอาชีพอ่าระดับการศึกษาหรือระดับอาชีพครูอุ้มพูดมาถึงตอนนี้เนี่ยเด็กๆอย่าเข้าใจผิดว่าประเทศไทยเราเนี่ยแบ่งชนชั้นนะประเทศไทยเราไม่มีการแบ่งชนชั้นวรรณะ คนไทยทุกคน เท่าเทียมกันอ่าคนไทยทุกคนเนี่ยเท่าเทียมกันแต่ในประเทศไทยเรานับถือกันเขาเรียกว่าการลดหลั่นชั้นเชิงนั่นเองเราลดหลั่นชั้นเชิงกันด้วยสามด้านก็คือชาติกำเนิดนะเรียกว่าชาติวุฒิวัยวุฒิก็คือเรื่องของอายุแล้วก็ลดหลั่นชั้นเชิงกันตามคุณวุฒิก็คือระดับการศึกษานั่นเองงงป่ะไม่งงนะดังนั้นรู้ยังว่าคำราชาศัพท์เกิดได้อย่างไรรู้แล้วนะรู้แล้วถ้ารู้แล้วผ่านไปเลย คราวนี้เรามาเรียนประเด็นต่อไปลูกประเด็นนี้เนี่ยเด็กๆมักจะเข้าใจผิดก็คือประเด็นของระดับขั้นคำราชาศัพท์คำราชาศัพท์เด็กๆมักจะเข้าใจว่าเป็นคำศัพท์ที่ใช้กับกลุ่มของพระมหากษัตริย์พระราชาหรือพระบรมวงศานุวงศ์เท่านั้นแต่ความจริงไม่ใช่ไม่ใช่นะลูกคำราชาศัพท์นักวิชาการปัจจุบันเนี่ยท่านแบ่งไว้ใช้สำหรับกลุ่มบุคคลห้าระดับหนึ่ง ใช้กับพระมหากษัตริย์ สองใช้กับพระบรมวงศานุวงศ์ก็คือญาติของพระมหากษัตริย์นะพูดง่ายๆนะเด็กๆจะได้เข้าใจ สามใช้กับพระภิกษุและสามเณรนะเห็นปะสี่ใช้กับขุนนางข้าราชการ และ ห้าใช้กับสุภาพชนทั่วไปดังนั้นคำราชาศัพท์จึงหมายถึงคำศัพท์ที่ใช้ให้เหมาะสมกับกลุ่มบุคคลต่างๆไม่จำกัดเฉพาะกลุ่มพระมหากษัตริย์เท่านั้นหากแต่ว่ายังใช้กับพระภิกษุใช้กับข้าราชการหรือใช้กับสุภาพชนทั่วไปด้วยแต่กลุ่มคำศัพท์ที่ใช้กับสุภาพชน จะเป็นคนละกลุ่มคำศัพท์ที่ใช้กับพระมหากษัตริย์งงไหมตอนนี้ไม่งงนะเช่นคำว่ากิน เราเนี่ยเป็นสุภาพชนเราใช้คำว่ากินตัวนักเรียนเนี่ยเป็นสุภาพชนครูอุ้มเป็นสุภาพชนถูกปะเราใช้คำว่ากินหรือคำว่าทานหรือคำว่ารับประทานเราใช้ได้แต่เราใช้คำว่าเสวยไม่ได้ เพราะว่าคำว่าเสวยเนี่ยใช้กับกลุ่มของพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์เน้นย้ำดังนั้นคำศัพท์ที่ใช้จะต้องแตกต่างกันออกไปตามแต่ละกลุ่มแต่ทั้งหมดทุกกลุ่มเรียกว่าคำราชาศัพท์ทั้งสิ้นอ่าไม่งงนะไม่งงนะเด็กๆเข้าใจใช่ไหม เข้าใจนะดังนั้นผ่านเลยอ่าในเมื่อเข้าใจแล้วเนาะก็ผ่านวันนี้ครูอุ้มเนี่ยนำคำราชาศัพท์ที่ควรรู้มาฝากด้วยหมวดที่หนึ่งคือหมวดเครือญาติอันนี้คือหมวดที่หนึ่งนะหมวดเครือญาติเดี๋ยวครูอุ้มพูดคำสามัญนักเรียนตอบกลับมาเป็นคำราชาศัพท์โอเคปะโอเคปะอ้าวมา พ่อคำราชาศัพท์เรียกว่าอะไรพ่อมาพ่อ พระอะไรลูกพระ พระบิดา พ่อคือพระบิดาง่ายแม่ แม่พระอะไร พระมารดาโอ้โหง่ายมากพี่ชาย พี่ชายพระ เออพระอะไรพระเชษฐา เด็กๆจำไว้นะน่ารู้ทั้งนั้นเลยน้องชาย พระ พระอะไร พระอนุชา ต่อไปพี่สาวพี่สาวจะยากนิดนึงพระ พระอะไรพี่สาวพระเชษฐ์เหมือนกันแต่ไม่ใช่เชษฐาลูกเชษอะไรเชษฐา เชษฐาอะไร เชษฐาพระคินีลูกเชษฐาพระคินีพระคินีเนี่ยเติมเข้ามาให้รู้ว่าเป็นผู้หญิงนั่นก็คือพี่สาวนั่นเองไปแล้วไปแล้วนะ <laughs> เอาต่อไป น้องสาวน้องสาวเรียกว่าอะไรเด็กๆน้องสาวเรียกว่าพระอะไรลูก พระขาอะไร ขาอะไร คณิษฐาเออเคยได้ยินกันหรือเปล่าเนี่ยเคยอยู่แล้วแหละลุงลุงเนี่ยสำคัญมากถ้าเป็นลุงฝ่ายพ่อ ถ้าเป็นลุงฝ่ายพ่อนะเรียกปิตุลาลูก แต่ถ้า เป็นลุงฝ่ายแม่เรียกมาตุลาอ่า ลุงฝ่ายพ่อเรียกปิตุลาลุงฝ่ายแม่เรียกมาตุลาป้า ถ้าเป็นป้าฝ่ายพ่อเรียกปิตุฉาลูก ปิตุฉา ถ้าเป็นป้าฝ่ายแม่เรียกมาตุฉาลูกอ่าไม่ยากนะ มาตุฉา ตากับปู่เรียกพระอะไร พระอัยกาลูกพระอัยกาอัยการนะไม่ใช่อัยการนะอัยการนี่คือเกี่ยวข้องกับศาลนะไม่ใช่นะพระอัยกาส่วนย่ากับยายเรียกพระอัยยิกาลูก พระอัยยิกาอุ้ยไม่ยากไม่ยากไม่ยาก พระอัยยิกานะมันจำเขาไว้เดี๋ยวก็จำได้นะลูกลุงนะลุงเน้นย้ำนะอันนี้เดี๋ยวจะงงลุง ถ้าเป็นลุงฝ่ายพ่อเรียกปิตุลาลุงฝ่ายแม่เรียกมาตุลาป้าฝ่ายพ่อเรียกปิตุฉาป้าฝ่ายแม่เรียกมาตุฉาแม่ถ้ามีเวลาเยอะๆเนี่ยจะนำร้องให้หมดเลยอ้าวเดี๋ยวถัดไปก่อนยังมีอีกนะลูกแชงแวงเป็นคำราชาศัพท์หมวดร่างกายลูกเอามา เอาคำไหนดีอยากรู้คำไหนคิ้วคิ้ว คิ้วเรียกอะไรพระ ขนงเนาะคิ้วเรียกพระขนงคำไหนอีกเอาสำคัญสำคัญจมูก พระอะไร พระนาสิกเออ จมูกพระนาสิกปาก พระโอษฐ์ลูกเอออะไรอีก อยากรู้คำไหนอีกอ่ะให้อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งคำตาแล้วกันตาก็คือพระอัยกาไงครูอุ้มไม่ใช่นะเมื่อกี้เมื่อกี้พระอัยกาเนี่ยคือหมวดเครือญาตินะตาก็คือพระเนตรอ่า พระเนตร อวัยวะส่วนอื่นๆถ้าอยากรู้สามารถ search เพิ่มเติมได้นะแต่วันนี้ครูอุ้มนำมาฝากให้พอเหมาะสมแก่เวลานะ หมดแล้วจบแล้ว
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะจากคลิปวิดีโอที่ครูอุ้มได้อธิบายให้กับนักเรียนได้ฟังนะคะสนุกมากเลยใช่ไหมคะครูอุ้มนะคะได้อธิบายเรื่องของคำราชาศัพท์ไว้มากมายทั้งยกตัวอย่างคำศัพท์นะคะการใช้คำราชาศัพท์ต่างๆเนาะดังนั้นนะคะนักเรียนเรียนรู้แล้วนะคะอย่าลืมทบทวนความรู้อย่างสม่ำเสมอนะคะเพราะว่าคำราชาศัพท์นะคะเราจะใช้แค่ความเข้าใจของเราเองไม่ได้เนาะเพราะว่าหลายคำศัพท์นั้นเราต้องใช้หลักการในการท่องจำนะคะดังนั้นนักเรียนต้องศึกษาเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอนะคะแต่สำหรับนักเรียนแล้วเราอาจจะไม่ต้องท่องจำหรือใช้คำราชาศัพท์แบบเป๊ะๆเหมือนกับการที่เราอาศัยอยู่ในวังหรือว่าในราชวังต่างๆนะคะเพราะว่าเราก็เป็นสามัญชนทั่วไปเนาะแต่ว่าการเรียนรู้เอาไว้นะคะก็ไม่เสียหายอะไรใช่ไหมคะดังนั้นนักเรียนอย่าลืมทบทวนนะคะในเรื่องของคำราชาศัพท์อย่างสม่ำเสมอนะคะซึ่งวันนี้นะคะครูก็ไม่ได้มีการบ้านอะไรให้กับนักเรียนนะคะดังนั้นหน้าที่ของนักเรียนคือการเรียนดูคลิปวิดีโอให้จบนะคะแล้วก็ ให้นักเรียนกลับไปทบทวนความรู้อย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะคะ กันลืมนั่นเองเนาะ ดังนั้นวันนี้นะคะ การบ้านที่มอบหมายก็คือเป็นภาระงานแล้วกันนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปตัวเองเนาะขณะนั่งเรียนหนังสือนะคะ ส่งมาให้ในไลน์ส่วนตัวของครูนะคะ และส่งชื่อชั้นเลขที่มาด้วยเนาะสำหรับนักเรียนนะคะ ที่มีโทรศัพท์เพียงเครื่องเดียวหนูไม่ต้องกังวลใจนะคะ อาจจะเป็นการเซลฟี่หน้าตัวเองก็ได้อย่างที่ครูเคยบอกเนาะถ่ายรูปหน้าตรงของตัวเองเซลฟี่ถ่ายรูปกล้องหน้ามาเลยนะคะ คู่กับหนังสือเรียนวิชาภาษาไทยก็ได้นะคะ มากับมาให้ครูนะคะ ในไลน์ส่วนตัวของครูนะคะ เพราะว่าเห็นใจเนาะนักเรียนหลายคนก็อยู่ที่บ้านคนเดียวนะคะ อาจจะผู้ปกครองไม่ว่างถ่ายรูปให้นะคะ ดังนั้น หรือว่าหลายคนอาจจะมีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะคะ ในการเรียนไม่สามารถจะถ่ายรูปในขณะเวลาเรียนได้นะคะ ดังนั้นนะคะให้นักเรียนอาจจะทำการเซลฟี่ตัวเองก็ได้เนาะคู่กับหนังสือเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ หรือว่าถ้าจะให้ดีก็ถ่ายตอนเรียนนั่นแหละนะคะมาเนาะจากนั้นครูจะทำการเช็คการเข้าเรียนให้กับนักเรียนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักมาสอบถามได้ในไลน์ส่วนตัวของครูปุ๊กได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ